นี่วันนี้ยายจ๋าพามาตัดไม้ครับนั่นนะ
อะไรนะ
มองกล้องหน่อย วันนี้จ๋าพามาทำอะไร
พามาตัดไม้
พามาตัดไม้เหรอ
ใช่
ยายจ๋าจะเอากี่ต้น
เอาสามต้น
สามต้นเหรอ
ครับ
ตอนนี้ได้กี่ต้นแล้ว
ได้สอง
ได้สองแล้ว
ครับ
ยายจ๋าจะเอาไปทำอะไรเอ่ย ยายจ๋าจะเอาไปทำอะไร
เอาไปล้อมเล้าไก่
เอาไปล้อมเล้าไก่เหรอ ค่อยๆ เดินนะ
ไม่ช่วยยายดึง เสร็จยัง
แป๊บหนึ่ง
เหรอ
เรามาที่ไหนกันเนี่ย ที่ไร่ใคร
ที่ของให้ลุงทำ
อ๋อ